เพราะว่าปัญหาของคนบนโลกใบนี้เกี่ยวกับอารมณ์เชิงลบทั้งหมดเลย ถ้าเราลึกลงไปของปัญหามันคืออารมณ์เชิงลบทั้งหมด ถ้าไม่มีอารมณ์เชิงลบนั่นไม่ใช่ปัญหา และการโค้ชคือการทำลายอารมณ์เชิงลบ ลึกลงไปของอาการเจ็บป่วย ลึกลงไปของการเงิน หรือลึกลงไปของเรื่องทำงาน หรือเรื่องความสัมพันธ์ คืออารมณ์เชิงลบที่มีต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นปัญหาคืออารมณ์ การโค้ชคือการปลดล็อกอารมณ์ แล้วก็การโค้ชจะเข้าไปเปลี่ยนจิตใต้สำนึก เพราะว่าปัญหาหรืออารมณ์ต่างๆอ่ะมันจะฝังในจิตใต้สำนึก แล้วก็การฝังจิตใต้สำนึกข้อดีคือมันไม่สามารถให้ใครมามาควบคุมชีวิตเราได้ ลองนึกภาพว่าถ้ามันไม่ล็อกเข้าไปในจิตใต้สำนึกเราให้ดีเนี่ย มันจะมีคนมา control เรา เพราะฉะนั้นคนที่ที่ถูกควบคุม ถูกโน้มน้าว ถูกควบคุม ถูกหลอก ถูกอะไร เหมือนเขาโดนเทคนิคเนี่ยการเปิดจิตใต้สำนึกหรืออะไรก็ตาม เพราะนั้นระวังเวลาไปพวกสัมมนาสะกดจิตคลาสใหญ่ๆอะไรแบบนี้บางทีเขาไปฝังชุดความเชื่ออะไร การไปฟังดนตรีที่เราไม่รู้จัก การไปดูหนังหรืออะไรก็ตาม เรากำลังถูกเขาเรียกว่าสะกดจิตถูกถูกอะไรบางอย่างอยู่นะครับ แล้วก็ถ้ามันฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกมันก็จะเอาออกยากเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลงลึกของทุกปัญหาคือความสัมพันธ์ ถ้าเราเห็นคนเจ็บป่วยลึกลงไปคือความสัมพันธ์ที่เขามีกับคนรอบข้าง ถ้าลึกลงไปเรื่องการเงินคือความสัมพันธ์กับคู่ชีวิตของเขา ถ้าลึกลงไปของปัญหาเรื่องการงาน เราก็จะเห็นว่าความสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างาน เพราะนั้นลึกลงไปคือปัญหาความสัมพันธ์ทั้งหมด การแก้ปัญหาความสัมพันธ์จึงไปแก้ปัญหาอื่น แก้อารมณ์เชิงลบและแก้ปัญหาอื่นๆตามไป เพราะนั้นพอเราเปลี่ยนความเชื่อนี้เรารู้สึกว่าไม่ว่าจะปัญหาไหนเราสามารถเข้าไปช่วยได้หมด ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีเวลามีพลังงานมีความรู้ไหมอะไรแบบนี้